โลกที่ดอกเบี้ยต่ำแต่เงินเฟ้อสูง อันตรายกว่าที่เราคิด อย่าพลาดเรื่องนี้นะคะ เพราะนี่คือ Future of Wealth ลองคิดดูนะคะ เราทำงานหนัก เก็บเงิน และเอาไปฝากธนาคารหรือซื้อพันธบัตร แต่ไม่ว่าเราจะออมเงินมากแค่ไหน ดอกเบี้ยที่พวกเราได้ ก็ยังโตช้ากว่าราคาข้าวของที่แพงขึ้นทุกวันทุกวัน หลายคนค่ะ ถึงขนาดพูดว่า โลกนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกับคนออมเงินซะเลย และคำพูดนี้จริงกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะในขณะที่เราออมเงินอย่างซื่อสัตย์ รัฐบาลทั่วโลกกลับใช้ระบบการเงินสร้างภาษีลับ อย่างที่พวกเราทุกคนไม่สามารถจะหนีได้เลย หลายคนกลัวเงินเฟ้อ เพราะของแพงขึ้นทุกวันทุกวัน แต่รายได้ไม่พอ แต่ที่จริงแล้วค่ะ เงินเฟ้อเป็นประโยชน์กับลูกหนี้นะคะ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป มูลค่าหนี้มันลดลงเองโดยอัตโนมัติ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ ถ้าวันนี้เรากู้เงิน หนึ่งล้านบาท แล้วเงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เงินที่เราต้องจ่ายคืน หนึ่งล้านบาทในอีก ห้า ปีข้างหน้า มูลค่าของมันจะลดลง เหลือแค่เพียง แปดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสน บาท ในแง่ของกำลังซื้อนะคะ หรือจะพูดอีกแบบนึงก็คือ เวลาผ่านไป ห้า ปี ลูกหนี้เหมือนจะได้ส่วนลดแสนถึงแสนห้า โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย ดังนั้นเงินเฟ้อจึงเหมือนเป็นเพื่อนแท้ของลูกหนี้ ในขณะเดียวกันก็เป็นศัตรูเงียบๆของผู้ออมเงิน เพราะว่าลูกหนี้จ่ายคืนด้วยเงินที่มีมูลค่าด้อยลง ในขณะเดียวกัน คนออมกลับต้องถือเงินที่มูลค่าลดลงทุกวันทุกวัน ลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ ก็คือรัฐบาลค่ะ วันนี้หนี้สาธารณะทั่วโลกแตะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปแล้ว สหรัฐสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นก็มากกว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฝรั่งเศสทะลุ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เรียกได้ว่าสูงที่สุดในเกือบศตวรรษเลยนะคะ เมื่อเศรษฐกิจโตช้า แต่ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายกลับสูงกว่าการเติบโตของรายได้ประเทศ นั่นแปลว่าหนี้จะไม่มีวันลดลงเองเลยค่ะ และคำว่ารัดเข็มขัดก็เป็นคำต้องห้ามทางการเมือง ไม่มีรัฐบาลไหนอยากขึ้นภาษีหรือตัดงบสวัสดิการ ดังนั้นทางออกที่ไม่ต้องใช้คำว่าเสียสละ คือการพยายามทำให้ต้นทุนรัฐบาลต่ำที่สุด โดยการใช้แนวทางดอกเบี้ยต่ำ ภายใต้ชื่อที่เรียกว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งที่ความจริงแล้วมันคือการพยายามผ่อนหนี้ให้กับรัฐบาลนั่นเอง พูดให้ตรงๆก็คือรัฐบาลทั่วโลกมีแรงจูงใจร่วมกันที่จะกดดอกเบี้ยต่ำไว้ให้นานที่สุด นี่แหละค่ะ คือความแยบยลของระบบการเงินยุคใหม่ ที่รัฐบาลไม่ต้องประกาศขึ้นภาษี ไม่ต้องประกาศลดหรือเบี้ยวหนี้ แค่ทำให้ดอกเบี้ยทั้งระบบต่ำลงอย่างต่อเนื่อง และปล่อยให้ธนาคารกลาง และสถาบันการเงิน รับภาระหนี้ของรัฐในระบบ เพื่อพยุงไม่ให้ดอกเบี้ยสูงขึ้น อย่างญี่ปุ่น หลังฟองสบู่แตก ตัวรัฐบาลก็บังคับให้ธนาคารถือพันธบัตรในสัดส่วนที่สูง เพื่อพยุงตลาดการเงิน ส่วนสหรัฐไม่ต้องบังคับกันตรงๆ แค่ใช้กฎบาเซลทรีกับแรงจูงใจทางด้านภาษี ก็ทำให้พันธบัตรเป็นสินทรัพย์ที่ต้องถือโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสั่ง แต่ทุกคนก็ต้องถืออยู่ดี และถ้ายังไม่พอ ธนาคารกลางญี่ปุ่นและยุโรป ก็เคยใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบ เพื่อทำให้คนเบื่อการออม และหันไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า financial repression หรือการกดดอกเบี้ยโดยภาครัฐ พูดง่ายๆก็คือ รัฐบาลกำลังกู้เงินดอกเบี้ยต่ำจากประชาชน ผ่านระบบที่ตัวเองสร้างขึ้น และเราทุกคนก็ยอมรับมันโดยไม่รู้ตัว เพราะมันถูกทำให้ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติของเศรษฐกิจยุคใหม่ นี่คือจังหวะที่เกมนี้สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับรัฐบาลทั่วโลกค่ะ เพราะช่วงหลายปีหลังโควิด เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ราว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่น ยุโรป หรือแม้แต่ของอเมริกา อยู่ที่ราว หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างมากก็ใกล้เคียงกับตัวเลขนี้ นั่นหมายความว่ารัฐบาลกำลังจ่ายดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินเฟ้อ และหนี้เก่าๆ มูลค่าก็จะลดลงตามเวลา หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ รัฐบาลได้ส่วนลดหนี้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ในขณะที่นักลงทุนกลับต้องเป็นคนจ่ายภาษีลับนั้นแทน เราซื้อพันธบัตร ดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินเฟ้อ นั่นแปลว่ากำลังซื้อเราลดลงทุกปีทุกปี ในขณะที่ตัวรัฐบาลเองจ่ายน้อยลง หนี้ก็ลดลง มันคือเกมที่ลูกหนี้รายใหญ่ได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งร่องจริงๆค่ะ และนี่คือทำให้ภาษีลับแห่งศตวรรษน่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่ต้องออกกฎหมาย ไม่มีใบเสร็จ แต่มันหักกำลังซื้อของเราทุกปี สมมุติว่าเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรากำลังขาดทุนอยู่เงียบๆ ปีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราปล่อยไว้นานกว่านี้ เราก็จะจนลงจนลงโดยที่ไม่รู้ตัว โลกยุคนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ออมเงินอีกต่อไป แต่กำลังมอบรางวัลให้กับคนที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ แล้วจัดพอร์ตได้ถูกจังหวะ ข่าวดีก็คือเรายังมีทางรอดค่ะ แค่เปลี่ยนวิธีคิดทั้งเรื่องการออมและการลงทุน ยุคนี้ออมเงินเฉยๆไม่พออีกต่อไป พันธบัตรยังสำคัญนะคะ แต่มันเปลี่ยนบทบาทจากสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนพอใช้ได้ มาเป็นกันชนของพอร์ตในวันที่โลกสั่นคลอน ในวันที่หุ้นตกแรง พันธบัตรคือกันชน และในวันที่ตลาดผันผวน พันธบัตรคือเงินพักที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็ยังให้ดอกเบี้ยด้วย หุ้นคือเครื่องยนต์แห่งอนาคต โดยเฉพาะธีมการลงทุนที่อยู่เหนือกว่าการเปลี่ยนแปลงของตลาดในระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Automation พลังงานสะอาด Healthcare หรือแม้กระทั่ง Longevity เพราะในโลกที่รัฐบาลกดดอกเบี้ยให้ต่ำ เงินจะวิ่งไปหาสิ่งที่สามารถเติบโตได้ในระยะยาว Real Asset เช่นทองคำและอสังหาริมทรัพย์ เป็นกรอบป้องกันชั้นดีจากภาษีลับของเงินเฟ้อ ในวันที่รัฐบาลกู้เงินอย่างมหาศาล มูลค่าของเงินถูกลดลง Real Asset จะเป็นที่เก็บมูลค่าของจริง สรุปสั้นๆนะคะ อย่าหนีความเสี่ยง แต่ต้องจัดการความเสี่ยงให้เป็น และความเสี่ยงที่แท้จริง คือการที่เราไม่ขยับทำอะไรเลย คนรุ่นก่อน ขยัน อดออม ลงทุนความเสี่ยงต่ำ ก็สามารถที่จะสร้างตัวได้ เพราะโครงสร้างโลกในตอนนั้นให้รางวัลกับคนออม แต่วันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เงินเฟ้อช่วยลูกหนี้ ดอกเบี้ยช่วยรัฐบาล ส่วนคนออมกลับเสียเปรียบ ดังนั้นถ้าอยากจะรอด เราต้องเป็นนักลงทุนที่รู้เท่าทันโลก ไม่ใช่แค่ผู้ออมเงินที่หวังพึ่งดอกเบี้ย เพราะเงินในยุคนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเก็บไว้แล้วมันโตได้เอง เราต้องออกแรงบริหารเหมือนกับธุรกิจ ภาษีที่ไม่มีชื่อ คือภาษีในโลกยุคใหม่ ที่เราทุกคนกำลังจ่ายมันอยู่ แต่คนที่เข้าใจจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เป็นโอกาสของความมั่งคั่ง